ได้ยาหม่องยังอะคุณ
วันนี้ป้าแกมีน้ำใจนะฮะให้แผ่นทองมา2แผ่นก็โมทนาบุญกับป้าด้วย
ได้ยาหม่อง
ขอให้ป้าได้พระนิพพานชาตินี้นะป้าเนาะ
สาธุค่ะ
สาธุครับมาจากบ้านโป่งเลยนะนี่
ขอให้รวยก่อนได้ไหม ขอให้รวยก่อนได้ไหม
ทั้งรวยเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะป้าเนาะสาธุครับ
ให้มีเงินทำบุญเยอะๆก่อนเด้อ
ครับ สาธุโดยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ปิดทอง บล็อกหล่อพระเศียรพระในครั้งนี้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ทางนู้นยังไม่ได้
ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
ได้
สาธุ
อีกทางนู้นด้วย
สาธุ สาธุ ที่ทั้งนั้นด้วยนะป้าเนาะ
ทางนู้นด้วยหนู ทางนู้นด้วยนะ
ครับ เหลืออีกแผ่นหนึ่งนะป้าป้ามีกี่แผ่น
ไหนอ่ะ
นู่นไงบล็อกนั้นน่ะ
เอาโอเค ได้
ป้าให้มา3แผ่นนะขอให้ป้าร่ำรวย
ค่ะ
จนกว่าป้าจะถึงพระนิพพานเด้อสาธุ <coughs> ขอนะป้านะ ขอคำว่าไม่รู้ไม่มีจงอย่าได้ปรากฏแก่ป้าทุกภพทุกชาตินะป้านะ
ค่ะ
จนกว่าป้าจะถึงพระนิพพานเด้อสาธุผมขอด้วยนะ
สาธุค่ะ
สาธุ
ให้ป้าคนเดียวคุณไม่เอา
ผมเอาด้วยผมเอาด้วย มาด้วยมาจากบ้านโป่ง ป้ายิ่งให้ยิ่งได้นะ
นะ
ที่ปัจจัย
ป้า
ทางไหนมีใครไหม
ทองไม่มีอะค่ะทองตรงไหนคะ
ลูกหลานเขาขอ
ซื้อทองที่ไหนอะคะ
ยิ่งให้ยิ่งได้
อ๋ออันนี้ป้าซื้อมาจากบ้านเลย
อ๋อ
ตรงยายเห็นเขามีกล่องอยู่ตรงนั้นแล้วหายไปไหนอะเมื่อกี้เนี่ย มีทองด้วยนะ
คุณแม่หนูขอซื้อคุณแม่ต่อสักใบได้ไหมคะ
เอาไม่ต้องซื้อเอาไปเลย
ครับ
เอาไปเลย
อ๋อคุณแม่ได้ให้ร่ำร่ำรวยนะคะคุณแม่
ยิ่งให้ยิ่งได้สาธุโมทนาบุญด้วยสาธุ
ค่ะ
สาธุ
ครับ
ไม่มี
เออได้ด้วยกันได้ด้วยกันเอาได้บุญด้วยกันได้บุญด้วยกัน
ลูกนึกว่า ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่คุณแม่ร่ำร่ำรวยรวย เอาตรงนี้เลยนะคะสาธุ
โอ้
ได้ได้แล้วได้
โอ้ไม่รู้นะเนี่ยว่าเขา สาธุ ที่เราปิดแล้วเจ็ดทองติดหน้าผากเราจะไม่เป็นอะไร
คงไม่เป็นไรหรอกครับ
เราถวาย
เออแต่ถ้าเป็นยายนะยายจะมีความเชื่อว่า
ค่ะ
เราถวายเป็นของสงฆ์แล้วใช่ไหมเราไม่ควรจะเอาติดหน้าผากเรา
เนี่ยหนูกำลังจะเดี๋ยวแล้วปัจจัยเราจะใส่ตรงไหนอะ
ทำไม
ปัจจัยเดี๋ยวถวายเดี๋ยวหลวงพ่อเจ้าวาดมา
อ๋อเดี๋ยวเราถวายกับท่าน
ใช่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 
คุณแม่คะหนูกราบขอบพระคุณแม่อย่างสูงนะคะ
สาธุค่ะ
สาธุครับ
สาธุ
ป้า
อะไรจ้ะ
หมดยัง
ยัง
เอาขออีกแผ่นหนึ่ง
อ่ะได้ได้ได้
ป้าเหลืออีกสองจุดนะป้าต้องไปติดนะ
ยายปิดหมดแล้ว
ติดหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่นี่จะไปติดอย่างอื่นแล้ว
สาธุครับ ปิดทองปิดทอง
ไปไม่คิดตังค์หรอก
สาธุ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ปิดทองในครั้งนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติ
มันรวมกัน
และได้ถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดสาธุ
ที่ตอนเราตรงนี้อะ
เขาพักไง เขาพักท่าน100 องค์100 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 องค์
อันนี้อะไรเหรอคะ อ๋อ
ได้
ขอให้ถึงพระนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิด
อันนี้อะไรเหรอคะ
อันนี้แพ็กเกจจ้ะ
อ๋อ
พระเกศที่แหลม
แล้วเอา เดี๋ยวเราเย็นไหม รอเย็นหมายความว่าเอาอะไร
นี่แล้วเดี๋ยวทองร้อนๆเทลงไป
ครับ
ผมที่ก็จะละลายหมด
เดี๋ยวมาใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจครับ
พอดีไม่รู้
ผมไม่แน่ใจ
ไม่เป็น
ครับสาธุ เหลือแผ่นหนึ่งครับแผ่นสุดท้าย
มีสีทองติดตัวไว้
เออ
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวต้องไปต้องกลับแล้ว กินข้าวมาเรียบร้อยหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างยัง
สาธุ ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีครับ โมทนาบุญร่วมกันนะครับปิดทอง พระเศียรของ พระพุทธเจ้านะฮะสามส่วนด้วยกันในส่วนของ ยอดแหลมๆแล้วก็ในส่วนของ สามส่วนสี่ส่วนครับ สวัสดีพี่ ก็ตอนเย็นนะฮะ 17 นาฬิกา
มาก็ส่งลิงก์มาเฉยดิ
จองที่ไว้เรียบร้อยแล้ว จองที่ไว้แล้วนะครับ
สองคนนี้พอๆทั้งคู่เลย
แล้วตอนเย็นมาอีกรอบ โอเคครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวกินขนมปังลงทาน ให้เพิ่นได้บุญก่อนนะฮะ <coughs> โอเคครับผมแค่นี้แหละครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับผมสาธุครับ